สบายดียดเอาเชิญนั่งมามาจาม,อมโอ้มีมีจะคนมานั่งเดียวมานกระสอนบ<อ>น,น,<ค>นหนึงอยู่นอกคนขาเบียดโทรศัพท์โทรศัพท์เม,ม่อยากถามามามา,มาใจทางเลือ่อนเนระ มาน,นปบ้บรัพูงพกูพนี่ก็ขอถามแล้วื้อเสียงเฮียงนา้าในสื้อเนื้อเลยเนะสื้อสมพรเซื้อริมกับเสื้อติ๊บสื้อติบ,ตบน้ำสกุลเลยมีเราเสื้อแท้สมพรมานเกิดเมืองนอน,น,นอยู่บนรัวบนปัวอยู่เมืองเมืองเลยบรรพูพุกูพุกูนกเนาะ ไกลว่าออกหันมานี่ก็สบา,ายกว่ากิโลตอนนี้อายุจะปีแล้วตอนนี้อายุสิบเก้าปีเดียวสิบเก้าปียันจบดนระบบจบได้สามปีจบโรงเรียนสามัญแล้วเรียกอยู่ใส่เนา่ยาันี้เดี๋ยนี้เปิดคิดการส่วนตัวเปิดทันคารกโอเคยวนบ้านาน้ำจัดงูพูด สื่อสื่อหานเปสื่อเนี่ยเลยสื่อหานมีเซตาเธอมีเซตาเธอโอ้เธอเจ้าเป็นเจ้าของเนาะเนี่ยหละอะเปิดโดนแล้วบอเปิดได้มาสามสี่เดือนแล้วอือก็มีคนเคยบริการหลายอยู่บกอกระบบสมควรอยู่ชองสมการการถือว่าได้ดีอยู่ออแล้วจุดประสงค์ ในเมื่อน,นี้เลยมีแนวใดเนะาะะคะอาจารย์เนาะว่าเห็นอ่าพูลงเฟซแล้วกะ็มันยังได้น้องนึเราก็เลยสนใจก็เลยติดต่อเข้ามาหาแลวก็เลยเข้ามาหาเนาะเขามาหาเลยเนะยาะเห็นเจ้าเ,เนาะเห็นไม่นั่นก็เห็นแต่ทางวอตแอบทางเฟซวันนี้ก็ได้เห็นตัวจริงกคนสวยคนงามแล้ว ก็ดีใจนะผ่านมาก,ก็เคยได้ห้องเพลงเดีบุได้ห้องเพลงออกงานห้องอ่าไปนํำงานต่งตางๆเลยะเป็นงานดองงานเนี่ยก็ไปหลายพอสมควรอยู่ห้องเพลงมาประมาณสามปีสามปีสี่ปีแล้วงานที่ไปท่านมันสื่องานเนี่ยได้เคยไปเป็นประจำ ล,ลักลักที่ว่าไปหรือว่าเป็นงานที่ว่าอันเพ่สร้างเขาขึ้นมาได้ฮะนะ<ม>่คือวงดนตรีของนุ่มยังไซเนาะเป็นงานทางอานของอาจารย์ที่ว่าเป็นอาจารย์โอนยงเฮียนนอโนตังตั้งเป็นด้สุนยงท่งสืบมาขึ้นมาแล้วกา็ทับงานทั่วไปที่ว่าเป็นงานวงอื่นวงอย่างเขาจะติดต่อเข้ามาครับว่ามีงานทองกราทับโอ้ดีใจนะที่ว่ ด้านศิลปะดนตรีมัก้องมักลำแล้วมักมาเต้น้อยบอเมี่ยเลยมักมาเต้น้อยแต่ว่ากับโบหินพรสวรรค์ของตัวเองอเพื่อมีแต่ว่าฟังเพลงฟังอย่างมันเข้าไปในแนวคิดอย่างนันแบบพ่อมกนะักเนาะพ่อเป็นผู้มักแล้วก็ฟังเพลงฟังอย่างเขาก็บเขได้สนใจเพื่อนแต่ว่าพอเขาใหญ่ขึ้นมาแล้วเขาค้นหาตัวตนของเองตัวเองแล้วก็มาตอนไปเข้าวงเรียนแล้ว เเปิดการแข่งขันกันเลยว่าเออลองเพิ่งแล้วก็บ,บังเอิญมาได้ได้ที่หนึ่งทุกๆปีเลยเป็นตัวแทนขอโรงเรียนเลยก็ว่าได้โอ้ยู่อยู่โรงเรียนใดฮะยุโงเโรียนมสุลังตังโอ้ไปไปแข่งอยู่ทางใดแต่ละปีแต่ละปีเขาจะมีเอ่อแข่งงานเอ่อบุญนัานเนี่ยมหัล้านนะ<ม>แล้วก็แข่งสะพางเฮีนเยนแหละพียงเฮียนเขาจับ ก็ลาตันยาเส็บปิดอยู่อยู่เมืองพูกูดให้ว่าเขาแข่งวันนี้อาจารย์ก็คนทางเมืองพูกูดเดะบ้านเกินเมืองนอนก็นได้แล้วก็ผ่านมาฮั่นได้สร้างช่องยูทูบชื่อว่าเอสเคแดนเหนือช่องยูทูบเฟซบุ๊กแสงระทมศีละวงหนังสือลาวแล้วก็ มักแต่งเพลงเขียนเพลงแดอันนี้นะก็หลายเพลงยี่เราผ่านมาทำอิทก็เริ่มจากตนเองแหละก็เสียงม้วนแต่ว่าเหตุตามความมักซื่อๆไปให้หมูได้เห็นเขาแด่เขาเห็นของหมูแดะแนวนั้นไปเลยแล้วก็เอาบ้านเกิดเมืองนอนเขาฝ่มจบฝ่มงามบ้านเขาออกสู่สังคมให้บ้านเพื่อนเห็นแดแลกเปลี่ยนบทเรียนนำกันผ่านมากับ ตไปมาห้องจํานวนหนนึ่งมาอัดนอก,นอกจากเจ้าของเองเพราะว่าทำยิดก,ก็เริ่มจากตนเองก่อนเองอาจารยงคนอมข้าวคนอมข้างกับคนทำยิฐก,กับแม่นนางเวียงคำสายน้ำเพลเป็นกับเป็นคนทางบ้านโจยเมืองคูกูดเาขาัแหละเรามาห้องน้ำเป็นผู้ทำยิฐเป็นห้องคู่กับอ,อาจารย์นี่แหละว่าวัานมีไซส,สาวบ้านโจยะ บางท่านเคยเห็นเพื่อนอยู่เนาะไปห้องตามงานตามอย่างนี้นแต่ว่าต่อมาเพื่อนก็บบค่อยมีเวลาเพราะว่าไปงานตลอดนะแล้วก็เพื่อนก็พักก่อนดันสร้างผลงานเนี่ยนะแล้วต่อมากา็นางน้อยอุดมพรไปอัดเพลงซ่องหาปุ๊บฮองคูกกับอาจารย์น่ถูกไหมคะทราย แล้วก็เอาไปประกอบเสละครเลยละครน,นั่นละครซึ่าความฮักกูสปูอยู่ทง,งานาซึ่งได้ออกอากาศไปโดนแล้วละครเรื่องนั้นนะเนาะนางน้อยอดุดมพปรปัจจุบันนี้เพิน่นก็ยมสร้างผลงานเพลงไหมสาววันเพิงคอยฮักได้อัดแลวถต่ว่ายังทันถ่ายภาพได้แล้วคนที่สามก็คือนางแก้วนันทวงศ์ เพื่อนก็เป็นคนอยู่ทางบ้านลาดคอยเหมือนแปดเท่านี้แล้วนั้นอาจารย์ก็ได้ไปพบเพื่อนอยู่งานดองเห็นเพื่อนมาห้องเพลงอยู่แล้วก็เลยเข้าไปหาเพื่อนก็ติดตเพื่อนหู้จักกันแต่นั้นมาแล้วก็อาจารย์ก็ได้แต่งเพลงที่มีชื่อว่าคอยไอ้ายคืนลาดคอยให้เพื่อนสร้างผลงานออกอากาศสำเร็จไปแล้วในน,นี้อาจารย์ มาคืดว่าอยากสร้างบทเพลงของเมืองตนเองนะเพลงเกี่ยวกับเมืองผูกูดอยากให้มันว้วงข่วงกว่าเกา่าเพราะว่าผ่านมาแต่งเพลงสะพาะบนได้บนหนึ่งเท่านั้นวันนี้อยากให้มันว้วงขวงก็เลยเขียนเพลงสาวเมืองผูกูดคอยทรายแล้วก็เลยแจ้งออกไปนะ เขียนเพลงเสาเมืองผู้กูดขอาซ้ายก่อนสิเขียนท่านได้ท่านก็เป็นได้ขอข้อมูลน้ำหมู่คู่เดียวกันนั่นแหละเห็นต้นก็เป็นท่านบัวไหลเสียวไหลเป็นคููอยู่วันอ่างทำเขียนสุยนี่แหละผู้ที่หนึ่งผู้ที่สองก็เป็นคำลาานันทวงคนบ้านสุยหนองตังนั่นะเนาะคนที่สามก็เป็นน้ำโสพี เหมือนนางลาคนทางเมืองคึงบ้านคึงขอข้อมูลนําเขาเจ้าแล้วก็เลยมาเขียนเป็นบทเพลงหลังจากสําเร็จแล้วก็ได้แจ้งออกไปทาง Facebook เนาะตัวนี้แหละแจ้งออกไปเนาะว่าจะได้นักนักหองนักหองหญิงทางเมืองพุกูด หัวห้องเกี่ยวกับถิ่นฐานบ้านเกิดของเจ้าของเองเลยแล้วก็เป็นนักห้องสมัครลินผู้ที่บุตรทันได้อัดเพลงจากเทื่อเสียงไปแต่ว,ว่าเคยห้องเพลงอยู่ตามงานทำอย่างนันเพื่อเปิดโอกาสให้นักห้องได้ออกสู่สังคม,คว,มว,งว่วงผัวกัวเดิม เขาขอให้น้องเอาบทเพลงนี้ไปซ้อมให้มันได้แล้วก็มีโอกาสกขึ้นมาเห็นดนตรีเพลงนี้ก็สิบปเคยได้ยินจากเื่อเนาะเราเอาเนื้อเพลงลงไปน้อยเดียวแล้วก็แจ้งไปซื่ออาจารย์ก็จะมาฮ้องหอบหนึ่งองค์ก่อนเสียงเพลงจากใจที่หองส่งจากสาวบ้านนา จากสาวแดนผู้กุดือซาคนนี่นะ่าหัวใจยังว่างหลายวันเดือนปีที่น้องนางทางใจคอยนานหอมคอยสาสมามากความหวังจนปานนี้ยังบ่เห็นจากคนเอาเอาสี่แถวก่อนเนาะ เสียงเพลงจากใจที่ห้องส่งจากสาวบ้านนาจากสาวแดนผู้ขุดหรือซาคนนี้นะหัวใจยังววางหลายวันเดือนปีที่น้องนางตั <S <S ้งใจคอยนาน ของคอยใสายมาฝากความหวังจนป่านนี้ยังบบเห็นจากคนฮะก็ถือว่าจื่อได้ดีอยู่ห,หมดเพียอขอให้เจ้าไปซ้อมนะซ้อมนำกันก่อนซ้อมอยู่นี่ซ้อมอยู่นี่มันพอได้แล้วกลับไปซ้อมอยู่บ้านอยู่เพืนอนพุ่นอีก มาเก็มาเฮ็ดดนตีแล้วก็อัดตามขั้นตามตอนไปเลยแล้วก็มาลงสร้างลงซ่องยูทูบซ่องยูทูบนี่ก็แม่นซ่องสมัครลิ้นแล้วก็แม่นแหละก็โบได้ยังด้กอันนี้นะยังแต่ว่าสร้างเพื่อเป็นบ่อนเก็บกรำรผลงานตัวเองไว้ฮะนะแล้วก็ออกสู่สังคมได้หูได้เห็นนำกัน สอนยูทูบบ <c oughs> bon e e ้านเฮาเอาเพลงบ้านเฮานักห้องบ้านเฮาผ่านมาก็เคยเห็นแต่บนอื่นเนาะนักห้องนักศิลปินหรือว่านักแต่งเพลงจังซีนะอยู่บ้านเฮาผ่านมาก็บุญยิ่งไปเฮ็ดแต่ว่าเฮานี่ก็ไว้เฮ็ดน้องเบิ่งแต่มาเบิ่งแล้วก็อยู่บ้านเฮาก็มีนักศิลปินมีคนที่มี ความสามารถหลากหลายเราเป็นต้นกับม่นห้นองลำทำเพลงนี่แหละ